กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาววันรักขันหอมผู้อำนวยการโรงเรียนยางหอมวิทยาคมรู้สึก ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้เป็นที่ได้มาเป็นเกียรติในประธานในในพิธีเปิดงานเปิดโลกวิชาการเปิดบ้านเทาแดงเปิดประตูสู่อาเซียน ตามโครงการวันวิชาการ Open House สองพันสิบสาม ในการจัดงานครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ จัดเวทีส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถ แสดงศักยภาพ ในการเรียนตลอดภาคเรียนที่ผ่านมา ตลอดจนสร้างเวทีให้โอกาสนักเรียนชั้นประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษาตอนต้น ได้มีเวทีในการแข่งขันทักษะทางวิชาการตลอดจน สร้างความสามัคคีระหว่างโรงเรียนในเครือข่าย ในการจัดงานครั้งนี้ มีกิจกรรมที่สำคัญอยู่สามกิจกรรมกิจกรรมที่หนึ่งเป็นการจัดนิทรรศการ แสดงผลงานที่เป็นเลิศของโรงเรียนยางหอมวิทยาคมนิทรรศการโรงเรียนในกลุ่ม นิทรรศการของโรงเรียนในฝันที่มุ่งเน้นการจัดการเรียน สู่ประชาคมอาเซียนโดยแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้บูรณาการการจัดการเรียนการสอนมุ่งสู่อาเซียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้จัดนิทรรศการองค์ความรู้และกิจกรรมนันทนาการเพื่อให้ผู้เรียนได้ทั้งความรู้คุณธรรม ความสนุกสนานเพลิดเพลิน สนับสนุนเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่าสถานศึกษาจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยวิถีพอเพียง และสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนยางหอมวิทยาคมที่ว่า ยางหอมวิทย์คิดอย่างพอเพียง สอง การจัดนิทรรศการผลงานของโรงเรียนประถมศึกษาในกลุ่มเครือข่ายการศึกษาตำบลยางหอมซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านน้ำแพร่ป่าบงโรงเรียนบ้านป่าแดงห้วยหลวงโรงเรียนบ้านชมพูโรงเรียนบ้านห้วยสักโรงเรียนบ้านพญาพิพักษ์และโรงเรียนอนุบาลยางหอมกิจกรรมที่สามการแข่งขันทักษะทางวิชาการแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลยางหอมจำนวน ห้าหมื่น บาท และงบประมาณจากโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากคณะครูและนักเรียนของโรงเรียนในกลุ่มคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนยางหอมวิทยาคมชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนยางหอมวิทยาคมหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานเปิดโลกวิชาการเปิดบ้านเทาแดงเปิดประตูสู่อาเซียนตามโครงการวันวิชาการ Open House สองพันสิบสาม ของโรงเรียนยางหอมวิทยาคมขอกราบเรียนเชิญค่ะ